มาเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเอา ยางมังแอลมาคราดนะผมฝั่งนี้ไถนะ นี่ฝั่งนี้ไถฝั่งนี้มีน้ำผมไม่ไถนะผมจะคราดเอาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมีรอยหรือเปล่านี่นะลองมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังพอได้นะผม คราดในน้ำนี่ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องถอดล้อนะครับผม แนะนำแล้วครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจถอดล้อนะครับอย่างผมนี่แหละคนแรกนะครับ มา ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันแล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเข้ามาเบิงคาดนานะครับเตรียมหว่านเข่าเนาะนี่ เดซิวาน แรกนี่แหละ นากับแป้งน้อยๆนะบ่ใหญ่ปานไหน นี่เนาะมื้อนี้บางนี้ก็ไถไว้เมื่อนั้นนะครับ เดี๋ยวเฮาบ่เปลี่ยนล้อนะครับจะเอาล้อนี้เลยไถล้อยางบางแอลนี่แหละล้อใหญ่ๆนี่แหละ จุงกะจะเรียบสโรนมาเอาบางโอนครบเคลียขยมนมมือนี่ ลองดูครบเสราเฮ้ยนี่โยกกองนี้เลยมันพละกองแดกดิ เนิ่มบางโอนมามือเวียนตะบันเอ้ยของแกนะ นี่แสก็มันทมมานาเลยนี่ ไปตู้มือปีมือไรไปไร เนิ่มแมวบางปนมือ ไปครับผม ขออนุญาตใส่หัวแป๊บหนึ่งนะครับ แฮนด์ก็สูงๆหน่อยนะครับผม ขอเดินตามนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้กระจายกระจายเร่งเร็วไม่ได้นะครับ มันวิดน้ำใส่หน้าผมนะครับเมื่อกี้เจอปลาช่อนตัวเบ้อเริ่มเลยตรงนี้นะ เคยไตรพ้องบางแมวบางปูน ไตรนี่เราแตรเองนี่ คาดสักสองรอบนะครับดินก็ได้จะแตกดีนะครับตัวนี้ ขอแบบตัดดีกว่านะครับ เหมือนกับว่าน่าจะทำได้ดีกว่านะครับฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยๆนะครับ มันเป็นร่องมันนะครับผมเราต้องตัดเอา เป็นยังไงล่ะเพื่อน จะได้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะดีหน่อยนะผมไม่ค่อยย้อนแสงนะครับ ใช้กล้อง GoPro ถ่ายนะครับ ไป โอ้ ไป เดี๋ยวขอยิงยาวนะครับ เพื่อให้ดินตรงนี้มันเละไปด้วย นี่ นี่เป็นยังไงนะครับเพื่อน ไม่เป็นรอยนะครับไม่เป็นรอยล้อนะครับขนาดว่าเป็นล้อยางนะ เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่เสี่ยงเท่าล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กนี่เสี่ยงจมมากนะครับ ปีนี้นี่รถไถใหญ่นี่ก็จะแย่หน่อยนะครับ ถ้าไปเดียวๆนี่ โอ้ติดมานี่ ทำยากนะครับ ถ้าติดตื้นๆพอทำได้ก็โอเคหน่อยนะครับ ถ้าติดลึกนี่จบเลยนะครับ ฝนตกลงน้ำขังตามทุ่งนานะครับดินมันก็จะบวมเนาะ พอดินบวมนี่ลงไปนี่จบข่าวนะครับ มันมีปลาอยู่อ่ะเมื่อกี้2ตัวไรหน้าดินนะครับโอ้กบ มีกบด้วยนะครับนะผม กบผมหลุดออกหรือเปล่านะ <laughs> สกีก็อยู่นู่นนะครับไหนล่ะนั่นน่ะตั้งอยู่นั่นนะครับ แต่ไม่ได้ใช้หรอก ผมนั่งไปนี่สกียุบลงเลยนะ เสร็จเดี๋ยวนี้แล้วนะนี่ ข้าวแช่ไว้แล้วนะผมแช่ไว้ เมื่อวานตอนเที่ยงนะครับ เราดูว่าพ่อจะหวานเลยหรือว่า จะเอาไว้อีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งแช่ได้ คืนเดียวนะครับ กระจุย กระจายนะครับ ไปฝั่งนี้ดีกว่า อยู่ฝั่งโน้นมันกระจายชนะผมนะครับใส่หน้ากล้องหน้าเลนด้วย ไป โอ้จะได้เลย ปลาช่อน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  เห็นปลาช่อนแล้วนะครับ ไหนล่ะ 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 เอาไหนล่ะ เอา เห็นปลานะครับปลาช่อน เอา ไปไหนแล้วล่ะ อ้าว ปลาช่อนตัวเริ่มเลยนะครับ มันไปไหนแล้ว หรือว่ามันโดนรถเหยียบไปแล้ว ไหนล่ะ โอ้ ไหนล่ะ น้ำเยอะเกินนะครับผม เดี๋ยวก็บานข้าวก็สูบน้ำออกเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ลมครับตรงนี้ลม มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละปลาเนี่ย อุ้ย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  รอยผมไถไว้นะครับตรงนี้ ตรงน้ำก็ผ่านลงลึกหน่อย ไหนล่ะปลา โอ้ตึงนะครับดินเหนียวนะครับ กระจาย ไปนะครับ โอ้ มารอบหลังจมเลยเนี่ยถ้าเดินทางเดิมนะครับ ต้องเดินทางใหม่แล้ว ซึ่งล้อ ยางพันนะครับผมไม่ธรรมดานะครับอุ้ยปลา ไหนล่ะเห็นข้างหลังเลยเมื่อกี้นี้ แหม กระจาย นี่นะผมสกีนะครับผมนั่งตามนะครับแต่ว่า ไม่ได้นั่งนะครับ ดินมันโลมอยู่แล้วก็ ผ้าไอ้คาดนี่ จะปรับให้ผ้าคาดมันตั้งก็ไม่มีรูปรับนะครับ ก็เลย ไม่ได้ใช้สกีนะครับผมอุตส่าห์เตรียมสกีมานั่งอย่างดีนะครับอันนี้เอา ของพ่อน้องจรวดมานะครับ เดี๋ยวนั่งพักก่อนก็ได้ นี่นะครับผมก็ เกือบแล้วนะครับ เหลือแค่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนิดหน่อยนะครับก็ เดี๋ยวสูบน้ำออกแล้วก็หว่านข้าวได้เลยนะครับตัวนี้ ผมจะปลูกเป็นข้าวนาปรังนะครับผมข้าว ก็ขออะไร87หรือ89นี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับเอาของช่างผีมานะครับ แล้วก็จะหว่านกะว่า3 เดือนก็สูบน้ำออกแล้วก็เกี่ยวนะครับ แล้วก็ เอากล้าจากข้างบนมาดำนะครับเพราะว่าจะทำกล้าไว้ด้วย กะว่าจะได้เกี่ยวแล้วก็ ลุยปลาซิวนะครับ จะได้เกี่ยวก็ ดำไปปลูกกล้าเอาไว้นะครับ โอ้เวียดนามแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ส่วนยางมังแอลนี่ก็โอเคครับผมผ่านนะครับผมใช้ได้เลยนะครับ นี่นะรอยเขานะผมคาดตัวนี้มา2 รอบนะครับ นี่ก็ดีครับผม แต่ถ้าเป็นคราดดินแห้งดินนี่ก็น่าจะเป็นรอยอยู่แต่ว่าวันนี้มันเป็นดินตมนะครับก็จะเป็นตมไหลกลบ รอยเก่านะครับส่วนปลาก็ เดี๋ยวสูบน้ำออกเอาปลาแน่ๆแหละนะครับเจอตัวเบิ่มเลยนะ ไปครับผม